สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
คูถนิรยะ คือนรกขุมย่อยที่จมอยู่ในอุจจาระอันเน่าเหม็น สัตว์นรกทั้งหลายที่ยังมีกรรมชั่วมาก จะต้องถูกเบียดเบียนให้อยู่ในนรกอุจจาระเน่า นรกขุมนี้อยู่ต่อกับอวีจิมหานรกนั่นเอง เป็นหนึ่งในยมโลกนรก มีลักษณะเป็นหลุมใหญ่ที่เต็มไปด้วยอุจจาระและสิ่งปฏิกูล และมีหนอนที่พร้อมจะชอนไชเข้าไปในร่างกายสัตว์นรก ให้ได้รับความทรมาน นรกขุมนี้มีไว้สำหรับลงโทษผู้ที่ประพฤติตนไม่เหมาะสม เช่น ผู้ที่ชอบด่าว่าพ่อแม่ ผู้ที่ดูหมิ่นพระสงฆ์ที่ทรงศีล หรือผู้ที่ประกอบอาชีพทุจริตหลอกลวงผู้อื่น คูถนิรยะนี้เป็นเครื่องเตือนใจให้คนเราละเว้นจากการกระทำบาปที่เกี่ยวข้องกับการดูหมิ่นผู้มีคุณ สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ พบกับผมธวัชชัยธีรบัญชาสกุลกับคืนเล่าผี และค่ำคืนนี้ผู้ที่จะมา ถ่ายทอดประสบการณ์ตรงนะครับ เธอให้ตั้งชื่อเรื่องว่า หยกน้อย ของแม่
ใช่
นะครับ เรามาฟังประสบการณ์ตรงจากน้องอ้อมหรือคุณธัญวลัยกันนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้พา น้องตัวเล็กมาด้วยนะครับน่ารักเชียวอย่างกับตุ๊กตาบาร์บี้เลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเรื่องของน้องเป่าปิงค่ะก็เลยวันนี้ก็เลยพามาให้ดูเลยว่านี่คือต้นที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ อยากจะมาเล่าและถ่ายทอดเรื่องราวของความเชื่อส่วนตัวนะคะเป็นความเชื่อส่วนตัวก็คือเราเริ่มต้นจากตอนแรกเนี่ยเป็นคนที่อยากได้ลูก
โอ้ ครับครับ
ก็พยายามทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ไสยศาสตร์คือไปบนบานศาลกล่าวทุกจุดทุกที่อ่ะ
อืม
ที่คิดว่าศักดิ์สิทธิ์อ่ะจีนก็ไปมาแล้วฮ่องกงก็ไปมาแล้วพม่าก็ไปมา ที่ไทยก็หลายหลายที่ก็ไปมาหมดแล้วแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะก็ถอดใจแล้วก็ไปทำน้องทำอะไรหลายอย่างมันก็ไม่ประสบความสำเร็จใช้ระยะเวลาประมาณ5ปีเต็มเลยนะคะทำทุกเนี่ยทำวิทยาศาสตร์ก็คือทำมา5ปีเลยจนมันท้อจนมันสุดแล้วแต่ว่า ไปเจอรุ่นพี่อยู่คนหนึ่ง เขาแนะนำบอกว่าเนี่ยคือแบบเราเนี่ยอยากได้ลูกใช่ไหมลองไปขอที่ ที่หาดใหญ่สิเจ้าแม่กวนอิมที่หาดใหญ่เพราะว่าเขาเดินทาง ไปขอกับแม่เขาแต่ว่าเขาไม่ได้ไปขอลูกนะเขาขอหวย ไอ้เราเนี่ยก็เลยคิดว่าหวยเนี่ยไม่เล่นเพราะว่าเล่นไปก็ไม่ถูกเพราะว่าไม่ได้มีดวงทางด้านนั้นอยู่แล้วก็เลยเฉยๆก็บอกโอ๊ยหวยไม่เอาหรอกอยากได้ลูกมากกว่าเพราะว่า ทำมา5ปีขอมาหลายที่ก็5ปีแล้วก็เลยบอกว่าลองไปหาดใหญ่ไหมบอกโอ๊ยไปไม่ไหวงั้นเดี๋ยวที่บ้านพอดีที่บ้านน่ะ มีเจ้าแม่กวนอิมอยู่แล้วเพราะว่าหนูบูชาเจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมคะหนูก็เลยเอางี้แล้วกันกลับไปที่บ้านจุดธูปจ้ะ ก็จุดธูปเลยบอกว่าถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงเจ๋งจริงแน่จริงเนี่ยนะหนูขอเลยแล้วกันขอลูกสักคนหนึ่งแล้วเดี๋ยวหนูจะเดินทางนะนั่งรถไปเนี่ยหนูไม่รู้ด้วยนะว่าอยู่ที่ไหนอ่ะเดี๋ยวนั่งรถไปถึงที่นู้นเลย จะไปไหว้เลยไอ้ใจก็คิดว่าแหมก็ต้องลองสักนิดนึงมันลองมาหลายทางแล้วไงปรากฏว่าจำได้แม่นเลยค่ะ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงโควิดพอดีก็ขอเดือนพฤษภา มิถุนาท้องก็ตกใจ คือดีใจแบบ ทำอะไรไม่ถูกเลยแต่ตอนแรกก็ยังไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่า พอมานั่งคุยแล้วก็แบบเหมือนเรารู้สึกได้ว่าเราอะไปมาหลายที่แล้วทำมาก็หลายที่แล้วและอันเนี้ยเราขอแค่พฤษภาและมิถุนาคือมันท้องเลยก็เลยแบบเฮ้ยหรือว่าใช่วะอะไรเงี้ยในใจเราก็ต้องแอบคิดไว้เข้าข้างตัวเองสักนิดนึงที่พอเริ่มที่จะท้องเนี่ย ก็เริ่มครั้งแรกเลยพอเริ่มรู้เลยว่าท้องฝันก่อนเลย
ครับ
ฝันเห็นพระ หลวงพ่อเนี่ยท่านมาถามหนูบอกว่า ให้เลือก ระหว่างหยกนะคะหยกสีเขียวนะคะ
ครับ
กับพระหนูในฝันหนูจำได้เลยหนูบอกโอ๊ยหนูไม่เอาหรอกพระพระปลอมหนูขอหยกละกัน
อ้าว อ่า
นั่นคือจุดเริ่มต้นที่รู้สึกว่าวันแรกที่เราท้องแล้วเราก็ฝันครั้งแรกเราก็รู้สึกว่าไม่ได้คิดอะไรมากแต่มันก็มีเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันใช่หรือความรู้สึกของเราอะนะคะเพราะเรายังติดใจอยู่กับเจ้าแม่กวนอิมอยู่ ก็คือว่าครั้งแรกที่น้องเป่าปิงเนี่ยคือท้องใช่ไหมคะตั้งแต่9เดือนเลยนะเรานับมา9เดือนเลยเป่าปิงไม่สามารถที่จะ กินเนื้อสัตว์ได้เลย ไม่ได้หมู เห็ดเป็ดไก่เนี่ยคือไม่ได้ได้กลิ่นคือมันเหม็นมากๆอ่ะคือมันไม่สามารถที่จะกินได้แต่ว่ามันมีอยู่วันหนึ่งที่อยากกินเนื้อมากอยากมากเลยนะคะก็ไปซื้อลูกชิ้นเนื้อกินแล้วปรากฏว่าอ้วกออกมาเป็นเลือดจะไม่รู้ทำไมคืออ้วกอยู่นั่นแหละอ้วกจนเลือดก็เลยจุดธูปที่บ้านแล้วก็บอกว่าต่อไปนี้จะไม่กินเนื้ออีกแล้ว ก็สักแป๊บหนึ่งตั้งประมาณ10นาทีได้นะคะแล้วก็ ไม่เป็นไรหลังจากนั้นก็เลยไม่กินอีกเลยแล้วน้องอ่ะกินได้แค่จำได้เลยกินได้แค่ผักต้ม กับน้ำแข็งใส ก็คือเกล็ดน้ำแข็งเล็กๆอะค่ะจน9เดือนเลยกินได้แค่นั้นก็เลยเป็นที่มาที่เราก็เลยต้องตั้งชื่อว่า เป่าปิงซึ่งแปลว่าน้ำแข็งใสเพราะว่าไม่สามารถที่จะกินเนื้อสัตว์ได้เลยอันนั้นก็เป็นแบบเป็นส่วนหนึ่งที่เรารู้สึก อย่างเงี้ยลึกๆมาตลอดว่าเฮ้ย มันต้องใช่แต่พอได้5เดือนยังไม่จบฝันอีก ฝันว่าเป็น ผู้หญิงเด็กผู้หญิงนะคะกับผู้ชาย2คน ก็มาวิ่งเล่นแล้วก็ขออยู่ด้วยไอเราก็บอกว่าเฮ้ยขออยู่ด้วยไม่เอาอ่ะไม่อยากได้ไม่อยากขอแต่ก็มีเด็กผู้หญิงอยู่คนนึงเป็นเด็กผู้หญิงจำได้เลยยื่นหยกให้หยกสีเขียวเอาไหมอ่ะหนูให้ หนูจำได้แม่นเลยหนูก็เลยเฮ้ยมันเป็นหยกอีกแล้วอ่ะแต่นี่คือ5 เดือนแล้วไงเพราะเราอ่ะไม่คิดว่าจะได้ลูกผู้หญิง
อือฮึ อือฮึ
ก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากก็ปล่อยผ่านไปจนกระทั่งระยะเวลาเนิ่นนานไปจนถึงหนูท้องเรียบร้อยคือคลอดแล้วเริ่มคลอดแต่จำได้ว่าวันที่คลอดเนี่ย จะเป็นวันพระเพราะว่าจะเจ็บท้องวันโกน
อือฮึ
แล้วก็คลอดวันพระ แล้วก็โอ้โหเจ็บไม่สามารถผ่าต้องผ่าค่ะเขาไม่สามารถคลอดเองได้คือหมอบอกว่ามันไม่ได้แน่นอนก็เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็แค่คิดว่า
ครับ
อ่ะโอเคมันก็คือเจ็บท้องคลอดแต่ว่าในความพิเศษของเขาและความโชคดีของเขาก็คือว่า วันที่เขา คลอดใช่ไหมคะวันที่เขาคลอดเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นวันที่
ครับ
หรือว่าจะเป็นน้ำหนัก
อืม
เวลา
อือฮึ
ทุกอย่างเลยนะคะ
อือฮึ
แล้วก็เลขท้ายบัตรประชาชนของเด็กอะค่ะก็คือเขาจะออกหวยให้ตลอดหนูถูกหวย1 ปีเต็มอะ
โอ้โฮทุกงวดเลยเหรอ
ทุกงวดเลยแต่พอครบ1 ปีปุ๊บ ก็ไม่เคยถูกอีกเลย
อืม
คือเหมือนกับว่าตั้งแต่วันแรกที่เขาคลอดอะหนูจำได้เลยวันที่19ตั้งแต่วันแรกคือได้เลขที่วันเกิดพศคือได้แบบเนี้ยเราเสี่ยงซื้อมาทั้งที่เป็นคนที่ไม่ได้มีความเชื่อเรื่องพวกนี้
ครับ ครับ
ไม่ได้มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อหวยเลยแต่ก็ซื้อเพราะว่าแบบเอ้ยลองถูกเอ้ยงวดนี้ฉันถูกอ่ะ
อืม
ฉันก็ซื้ออีกแล้วซื้ออีกแล้ว
อยากทดสอบอยากทดสอบ
ทดส
อืม
อบแต่ว่ามันก็ยังไม่จบตรงที่ว่า หนูเนี่ย พอคลอดมาแล้วเนี่ยหนูยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปที่หาดใหญ่ได้เนื่องจากว่าเราเล็กเกินไป
อือฮึ ครับ
หนูจำได้เลยว่าหนูฝัน ว่าเขา ฝันมันเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นอะ
อือฮึ
ที่เขาเหมือนมีคนมาพูดข้างหูเราบอกว่า ถึงเวลาหรือยัง
อืม
เขาถามเราอะแต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อืม อืม
เราก็เลยแบบว่าพอรู้สึกได้ขึ้นมาเราก็เลยว่าเฮ้ย ลืมไปแล้วว่ายังไม่ได้ไปแก้บน ก็คือบนไว้ว่าเดี๋ยวจะไปไหว้ ก็เลย ตัดสินใจก็คือพอช่วงเลยประมาณสักหนูจำได้ว่าประมาณสัก5 เดือนได้มั้งหนูตัดสินใจหนูก็เลยพาน้องเนี่ย ไปไหว้ที่นู่นด้วยนี่ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าทำไมถึงต้องตั้งชื่อว่าหยกน้อยของแม่เพราะว่า มันเป็นเรื่องของ คนจีนใช่ไหมคะเป็นเรื่องของความจีนและเราก็รู้สึกว่าตั้งแต่เราฝันเราก็เกี่ยวกับเรื่องกับหยกแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมก็เป็นคนจีน
อืม อืม
ก็เหมือนกับว่าเขาอ่ะได้มอบสิ่งที่มีค่าที่สุดอ่ะก็คือโดยแบบเหมือนเป็นหยกอ่ะตัวแทนของผู้หญิงมาให้เราเราก็เลยมีความรู้สึกเฮ้ยต้องตั้งชื่อเรื่องนี้แหละเพราะมันเหมือนเป็นความ
อือฮึ
เป็นความเชื่อส่วนตัวเพราะว่าเราได้มาเพราะว่า เราก็เหมือนกึ่งขอด้วยมั้งแล้วก็แบบจริงๆจะว่าบางคนบอกว่าไปลบหลู่ท่านหรือเปล่าแต่ณตอนนั้นน่ะ มันเรียกว่าเราลองมาหลายทางแล้วอะลองมาหลายจุดแล้วขอมาหลายที่วิทยาศาสตร์ก็ทำมาตั้ง
อืม
5 ปีนี่คือแบบ จิ้มจิ้มท้องอะเพราะว่าหนูทำเด็กหลอดแก้วใช่ไหม
ครับ ครับ
จิ้มทุกวันทุกวันทุกวันคือความเจ็บปวดตรงเนี้ยพอเราได้เราก็เลยมีความเชื่อว่า ถ้าวิทยาศาสตร์มันไม่ได้บางทีความเชื่อไสยศาสตร์มันก็ อาจจะเป็นไปได้ในใจเรานะคะ
มันอันนี้คือกรณีเคสเนี้ยนะ
ค่ะ
ก็มีอยู่ในหลักของพระไตรปิฎกอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับก็การปฏิสนธิของสรรพสัตว์เนี่ยนะครับก็โดยเฉพาะมนุษย์เนี่ยเขาเรียกว่าสัตว์ที่อาศัยท้อง
ค่ะ
ครรภ์
อืม
ก็คืออาศัยท้องมดลูกเกิด
ค่ะ
ก็จะต้องอาศัยพวก ฤดูงาม
อืม
แล้วก็หนึ่งในสามอย่างนะ ก็ ต้องมีสัตว์มาเกิดด้วยหมายถึงว่าเขาเรียกปฏิสนธิวิญญาณนะก็คือ
อืม อืม
ทางคุณแม่พร้อมคุณพ่อมีความพร้อม แล้วก็ ข้ออันเนี้ยจะต้องมีสัตว์มาปฏิสนธิ
อืม
ก็คือมีวิญญาณมาปฏิสนธิ
ใช่
ไม่งั้นก็จะทำยังไงก็ไม่เกิด
<laughs> จริงจริง
<laughs> อันนี้ก็มีอยู่ในหลักอยู่แล้วนะฮะ
เพราะว่าหนูแบบ 5 ปีมันเหนื่อยมากนะสำหรับคนที่อยากได้ลูกนี่คือแบบสุดยอดเลยแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจว่า
<laughs> ใช่ใช่ใช่
บางทีเนี่ย
อืม
มีเงินอย่างเดียววิทยาศาสตร์อย่างเดียวบางทีก็คุณหมอเคยบอกหนูนะมันก็ต้องมีเรื่องของ ดวงด้วยความเชื่อด้วย
อ๋อคุณหมอบอกงี้เลยใช่ไหม
คุณหมอบอกเลยคุณหมอบอกว่าคุณแม่เชื่อไหมว่าคนเราบางทีเนี่ยเขามีเงินมีหลายๆอย่างมีครบแล้วแต่ก็มีลูกไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าบางทีร่างกายเราพร้อมแต่อย่างเดียวแต่บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับ
อืม
ดวงที่เราจะมีแบบ มีตัวน้อยมันก็เหมือนมีบ่วงรักบ่วงกรรมบ่วงอะไรหลายๆอย่างที่เขามีความเชื่อกันแบบเนี้ยที่จะมาเกิดหนูก็เลยมีความเชื่อว่าการที่จะมีลูกหนึ่งคนอ่ะ
นะฮะ อืม
มันจะต้องมี อะไรที่ผูกพันกันมาก่อน
อ่ะแน่นอนแน่นอนแน่นอนอันนี้แน่นอนเลยครับ
อืม
สัตว์โลกที่ไม่เคยเป็น ผูกพันกันโดยฐานะใดฐานะหนึ่งไม่มี
อืม
อันนี้พระพุทธองค์ทรงตรัสเลย
อืม
ว่าไม่มี เพราะฉะนั้นจะใกล้หรือไกลเท่านั้นเอง คือยังไงคุณก็ต้องมีอ่ะแต่เพียงแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาของเขาที่จะมา
น่าจะใช่อ่ะ
อ่า คราวนี้ เด็กคนนี้มีนิมิตหมายนะมีนิมิตของ
ค่ะ
เทวดา
อ
นะเทวดาก็คือสิ่งที่เขา
ืม
พลังงานชั้นสูง
ค่ะ
ก็คือ ไม่ว่าจะเป็น หยก
ใช่ใช่
ในนิมิตที่ฝันเห็น
ใช่
นิมิตแบบนั้นก็ชัดด้วยนะเป็นความฝันที่ชัดเจนที่สุดทางใจนะ
อืม
เป็น ภาษาพระก็จะเรียกว่าวิภูตารมณ์
อืม
อารมณ์ที่ชัดเจนที่สุดทางใจอย่างเงี้ยก็เห็นจำได้แม้กระทั่งรูปลักษณ์รายละเอียดปลีกย่อยอะไรต่างๆนี่คือ
อืม อืม
เป็น เทวดานะ
ค่ะ
ดลให้เห็น
อืม
ก็เขาไปขอเขาแล้วเขาก็ คง มีบุญร่วมกัน
ใช่ใช่
ก็เลยจะ
ค่ะ
ถึงเวลาเด็กด้วยเขาก็จะต้องมาเกิดกับเราด้วย
ใช่ค่ะก็เลยเกิดนะ
น่ารักเชียวนะ เออน่ารักเชียวเออ
น่ารักไหมคะ ขอบคุณค่าก่อนไหมคะพี่คุณค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะลูก
เนี่ยค่ะก็เลยอันนี้ก็ถือว่าแบบว่าเป็นความเชื่อส่วนตัวค่ะเพราะว่า
ก็ต้องเราก็ต้องพูดอย่างนั้นตามความเชื่อแต่สำหรับ พี่เองเนี่ยพี่รู้แล้ว ไม่มันไม่ต้องเชื่อเพราะเรารู้
ค่ะ
เข้าใจในเรื่ององค์ประกอบพวกนี้
อื
นะครับ
ม
ก็ เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้แต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกรายไปนะครับไม่ใช่ทุกรายไปบางรายก็อาจจะ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
คิดไปเองก็มี
ใช่แต่ว่ามันก็
แต่เคสนี้ไม่เคสนี้จริง
แต่มันก็หลังจากเขาแล้วใช่ไหมคะหนูก็ยังไม่เคยฝันเห็นอีกเลยแล้วก็
ครับ
ลองทำเหมือนเดิมอ่ะก็ ไม่สามารถท้องได้อีก
แล้วอีกอย่างก็คือนี่มีหมายของผู้มีบุญนะ
ค่ะ
ก็อย่างการที่คุณ ประสบโชคดีตั้งปีหนึ่งนี่ก็ไม่แหมแค่งวดสองงวดนี่ก็ยังยากแล้วนะฮะนี่ปีหนึ่งเต็มๆเลย
อืม ใช่ใช่แต่เขาก็ให้แค่นั้นนะคะ
อ่า
พอครบ1 ปีคือหนูจำแม่นเลยครบปีหนึ่งพอดีเป๊ะพอเขาขึ้น1 ขวบ
มาให้คุณ
ใช่ค่ะพอขึ้น1
อืม
ขวบเป๊ะ แล้วหลังจากนั้น
หยุดเลย หยุดก่อน
คือเราซื้อเหอะไม่มีทางถูกเลย
<laughs>
แล้วหนูก็ซื้อซื้อซื้อแล้วก็แบบเหมือนมันไม่มีโอกาสแล้วอะไรเงี้ยแต่
อ่า
จนมาล่าสุดเนี่ยพอเขาขึ้น4 ขวบอะหนูเพิ่งจะมาลองเสี่ยงนี่หนูลองเสี่ยงมานี่ได้ 5-6 เดือนแล้วนะ
อ๋อ
ก็ยังถูกแต่ว่าไม่ได้เป็นหนูเป็นคนถูกนะ
อ่า
เป็นพ่อเขาเป็นคุณพ่อแทนหมายถึงว่าหนูซื้อเนี่ย
อ๋อครับ
ไม่ถูก ต้องให้แบบเป็นคุณพ่อเขาหรือว่าให้เขาเป็นคนจับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่าจะทุกงวดไง
เกิดเดือนอะไรฮะทานโทษ
กุมภาค่ะ
อ๋อกุมภา
เกิดกุมภาเกิดวันพระ
อ๋อ
เจ็บท้องวันโกนจำได้เลยแล้วก็เกิดวันพระ
อ๋อ อ๋อครับ
เกิดวันพระแล้วก็ช่วงเช้าเพราะว่าน้องไม่สามารถแบบออกเองไม่ได้คุณหมอบอกว่าช่วงที่เขาคือ
อ่า
เหมือนกับ ตอนจะคลอดอะค่ะ
อืม
เขาหยุดหายใจ
ครับ
น้องเขาหยุดหายใจไปแล้วหมอจำเป็นที่จะต้องผ่า
อ่า อืม
เพราะไม่งั้นน้องก็จะแบบ ไม่รอดอะไรเงี้ยเพราะด้วยความที่แม่เจ็บด้วยมั้งคะตอนนั้นมันก็มีหลาย
อืม โอเค
หลายสาเหตุเหมือนกัน <laughs> ค่ะ
ครับอ๋อน่ารักเลยนะครับ อ๋อเป็นที่มา
ใช
อืมก็เป็นเรื่องค่อนข้างจะเรียกว่า
่ <laughs>
เหลือวิสัย
ค่ะ
ของคนทั่วๆไปนะฮะถ้าไม่ได้เจอจริงนะครับไม่ได้เจอแบบด้วยตัวเองก็
ค่ะ
จะเชื่อยากเรื่องพวกนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้องธัญวลัย
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้น้อง
น้องทันชนิดค่ะ
ธัญชนิดอ๋อตั้งชื่อให้คล้องกันไว้
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่
<laughs> ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ ในประสบการณ์ที่มาถ่ายทอดนะครับ
ค่ะ
เป็นความลี้ลับในเรื่องของเทพ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับ ความเชื่อก็อย่างความจริงก็อย่างสิ่งที่เราเชื่อจริงก็มีไม่จริงก็มีสิ่งที่เราไม่เชื่อจริงก็ได้ไม่จริงก็ได้นะครับแต่ความจริงไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเพราะ สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
เคล็ดลับวิธีขอลูกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลายครอบครัวที่ไม่มีลูกมักจะนิยมไปขอลูกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเคารพนับถือ สิ่งที่นำความเชื่อว่าสำเร็จก็คือ ความเคารพและแรงศรัทธาที่ต้องเพียรพยายามอย่างแน่วแน่ มีการตั้งจิตอธิษฐาน มีความตั้งใจที่บริสุทธิ์ เพื่อให้คำอธิษฐานมีพลัง อาจมีการเตรียมเครื่องเซ่นไหว้เพื่อแสดงถึงความเคารพและการตั้งใจจริงต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และที่จะขาดไม่ได้ก็คือ การทำบุญกุศล การปล่อยสัตว์ หรือตักบาตร เป็นวิธีเสริมบุญที่นิยมทำควบคู่ไปกับการอธิษฐานขอพร เพื่อสนับสนุนคำขอพรให้สมหวังเร็วยิ่งขึ้น สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น